มื้อนี้วันสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเด้อค่ะพี่น้องลูกๆหลานๆมารวมตัวกัน รดน้ำดำหัวคนแก่คนเฒ่าค่ะ หลานสาวลูกสาวลูกชายลูกไผ่ลูกเขยเด้อพี่น้องมารวมตัวกันหลายๆคน รดน้ำขอพรเด้อค่ะเด้อเปิดวันสงกรานต์จ้า ขอให้สนุกสนุกปลอดภัยไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วย สุขภาพแข็งแรงยาวๆไปจ้า ลูกหลานก็คือกันเด้อค่ะอย่าอยู่ดีมีแฮงอยู่ซุ่มอยู่เย็น อยู่สนุกอยู่สบายเงินทองไหลมาเทมาวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยค่ะ พากย์เสียงวันสงกรานต์ตัวลูกหลานมารวมตัวกัน
ไว้นี่ละ
ร่วมกินร่วมสังสรรค์วันปีใหม่ไทยค่ะ
เราไปนั่งบนรถส่วนเตา มันมีน้ำแม่รถปล่อยปิด
แสะนี้ลงไปหุ่น
ไปนั่งรอร่างกายแก๊สลบ
มื้อนี้มื้อสันวันดีลูกเต้าเหล่าหลานล้างตีนให้พ่อให้แม่ขอขมาลาโทษ
เพลงบุดัง
ให้ทำมาค้าขึ้น
เอ้าคือบ่ได้ตั้งใจเหรอ
ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปเด้อค่ะเด้อ